กับสวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวช่องของผมนั่นเองนะครับ ก็ ผมเปิดช่องนะครับ ก็นี่นะครับ นี่ครับชื่อช่องของผมนะครับ ผมเคยอัดแล้วเนี่ยรูปเก่าผมเนี่ยรูปเก่าผม จะไม่รู้ทำไมเนาะมันเปลี่ยนไม่ได้เนาะผมก็ไปเปลี่ยนใน Google บวกแล้วก็ไปเปลี่ยนไม่ได้นะ ก็ไม่รู้เพราะอะไร ก็นั่นแหละแต่ชื่อผมเปลี่ยนได้นะ นี่เลยชื่อผม ครับ ก็ ถ้าใคร อยากดูผมช่องผมจะ เกี่ยวกับเกม Minecraft ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ อาจจะไม่ทั้งหมดหรอกก็อาจจะเป็น ROV อะไรก็ได้นะครับ ก็ ฝากด้วยเนาะ โอเคครับ ไปนะครับ สวัสดีครับ